สวัสดีค่ะแม่แอนอ่าเนื่องในโอกาสนะคะที่วันที่
อืม
ยี่สิบห้า ธันวาคม จะเป็นวันครบรอบแต่งงานของพ่ออินและแม่แอนนะคะ
อืม
ก็ในอาทิตย์นี้เราก็จะมีซีรีส์ต่างๆ ที่เป็นแบบย้อนวัยหวาน ย้อนวันวานของพ่ออินกับแม่แอนมาให้ดูใช่ใช่ใช่
เป็นซีรีส์พิเศษเลยนะคะ โอเค
ซึ่งตอนนี้ก็จะเป็นตอนต่อจากตอนที่แล้วที่เราพูดถึงจดหมายรัก แล้วก็เราจีบกันรู้จักกันยังไงอะไรประมาณนี้ส่วนวันนี้เราจะมาเปิดรูปถ่ายแต่งงานกัน
<laughs> อ่ายังไงนะคะ โอเค
รูปถ่ายพรีเวดดิ้งนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มีคนอยากรู้แน่ๆเลยว่าแล้วแล้วตอนที่ขอแต่งงานนะทำยังไงกัน
ทำยังไงกัน ก็พ่ออินก็ขอแต่งงานในรถไม่โรแมนติกเลย
เพราะ <laughs> เล่าให้ฟังหน่อยอ่ะ
ไม่โรแมนติกเลย คือเหมือนตอนนั้นน่ะ ก็ประมาณว่า พ่ออินก็ขับรถไปรับแม่แอนที่ออฟฟิศนะคะ เมื่อก่อนแม่แอนยังทำงานบริษัทอยู่ แล้วตอนนั้นวันนั้นเลิกดึกมาก
อืม
น่าจะประมาณสี่ทุ่มได้ ก็ขับรถไปรับที่
อืม
ที่สำนักงาน พอรับมาเสร็จขึ้นรถขับมาสักพักก็จอดข้างทางค่ะ
อืม
บอกว่ามีอะไรจะคุยด้วยหน่อย แม่แอนก็ตุ้มตุ้มต่อมต่อมสรุปบอกเลิกหรือเปล่าเนี่ย
<laughs> อ่า
อ้าวอยู่ดีบอกมีอะไรจะคุยด้วยอะไรอย่างงี้ อ่าสุดท้ายเขาก็บอกว่า
อ่า
แต่งงานกับอินนะ
อ๋อ
อื มไม่ค่อยโรแมนติกเลยข้างทางมืดตึ๊ด
แล้วตอบว่าไง เออ
คือจะไปแบบร้านอาหารจุดเทียนไฟสลัวสลัวจิบค็อกเทลอย่างงี้ก็ไม่มีนะคะ
เออ ไม่มีงบค่ะ ไม่มีงบค่ะมีแค่นี้แหละค่ะเออว่าจะไปขอที่ร้านส้มตำอยู่ก็เกรงใจเออแล้วแล้วยังไงคะ
เออ <laughs> ก็ say yes ทันทีค่ะ
<laughs> อันนี้เล่าให้ฟังก่อน อันนี้เป็นมุมของแอนแต่จริงๆแล้วเป็นมุมของพ่ออินเนี่ยก็คือว่าที่จริงแล้วตอนนั้นพ่ออินก็คืออายุแค่
ใช่ อืม ยี่สิบสาม
ยี่สิบสามเนาะถือว่าเป็นเป็นเด็กหนุ่มอยู่เลยสำหรับคนรุ่นเดียวกันก็คือเพิ่งเรียนจบมาทำงานแค่ปีเดียวแล้วก็เขาเรียกไงอ่ะยังไม่มีใครแต่งงานเลยว่างั้นเถอะ
อืม ใช่ อืม
ก็ทุกคนยังเตรียมเตรียมจะไปทำงานบ้างบางคนก็จะไป เรียนต่อ
ใช่ค่ะช่วงนั้นเพื่อนๆไปเรียนต่อเยอะเลย
นะครับ ก็ แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยพ่ออินก็ก็ก็คือมีคุณพ่อของพ่ออินเนี่ยเขาเรียกอากงเนาะ
อากง
กงก็คือคือ เอ่อ คุณพ่อของพ่ออินเนี่ยป่วยเป็นโรคมะเร็งใต้โพรงจมูก ก็ไม่ค่อยแข็งแรงท่านก็ไม่ค่อยแข็งแรงแล้วก็มีคุณปู่ของพ่ออินอีกคนหนึ่งก็แก่แล้วก็บอกว่าก็อยากให้ให้แต่งงาน
อืม
เออก็เลย ก็เลย เมื่อคุณพ่อกับกับคุณปู่ขอมาเราก็เป็นเป็นลูกและเป็นหลานเราก็อยากจะทดแทนบุญคุณของพ่อแม่กับปู่ย่านะครับเราก็เลยตัดสินใจอ่ะแต่งให้ให้พ่อแม่แต่ว่า ตอนนั้นเนี่ยต้องบอกว่าเขาเรียกไงนะมันมันก็ถือถือว่าเร็วมากสำหรับสำหรับเด็กหนุ่มคนหนึ่ง
ใช่ใช่
ก็ต้องขอบคุณแอนมากๆที่ทำให้อินตัดสินใจง่ายเพราะว่าการที่ได้อยู่กับแอนแล้วแบบ เออรู้สึกแบบมีความสุขอ่ะเออแบบ มันเป็นอะไรที่ ตัวเราเองเป็นตัวเราเองเป็นตัวของแอนเอง
อืม
เออแล้วเราก็รักกันอะไรเงี้ยเราก็เลยตัดสินใจแต่งงานกันเนาะอันนี้คือเล่าเรื่องราวของการขอแต่งงานก่อน
ใช่
นะครับ
คือต้องบอกว่าเราแต่งงานค่อนข้างเร็วนะคะ เราแต่งงานกันอายุแบบยี่สิบสาม
อืม
ยี่สิบสี่กันเองซึ่งคือสมัยนั้นต้องบอกว่าเด็กคนวัยทำงานยุคนั้นเขายังไม่คิดเรื่องแต่งงานอะไรอย่างนี้
โอเค อ่าก็แต่งกันเร็ว
ส่วนใหญ่ก็จะแบบอายุสามสิบกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า อ่ะทีนี้เดี๋ยวมาวันนี้จะมาเปิดอัลบั้มตอน
ถ่ายรูปพรีเวดดิ้ง
ถ่ายรูปเขาเรียกว่าพรีเวดดิ้งเนาะอะไรเงี้ยก็คือว่าถ่ายรูปก่อนก่อนที่จะแต่งงานก็คือไว้แบบให้โชว์แขกในงาน
ใช่ค่ะ ใช่ จะบอกว่าตอนนั้นจำได้เลยว่าตอนที่เราว่าจะแต่งงานกันมีเวลาเตรียมงานแค่ห้าสิบวันจนถึงเริ่มแต่งงานเลยรีบไปลาออกเลยค่ะ
อ่ะเปิดเลยดีกว่าเปิดเลยดีกว่า อ๋อห้าสิบวัน <laughs> โอเคนี่นี่ค่ะโอ้
ค่ะ นี่
โอ้ยแม่แอนยังผอมอยู่เลยนะ
นี่เรา หน้าหมวยอยู่มากอ่ะ
อ่าเป็นไงอ่ะอันนี้เป็นไง
เราถ่ายรูปกันที่โรงแรม
ที่ไหนนะวิรันดา
วีรันดารีสอร์ท
วิรันดา
ใช่
หัวหินค่ะชะอำชะอำค่ะอ่ะ
คือต้องบอกว่าเป็นโรงแรมที่สวยน่ารักนะ
อืม
แล้วคนฮิตไปถ่ายกันมาก
อืม
อืม
อืมโอเค
ก็แบบน่ารัก อันนี้ก็มุมถ่ายรูปเยอะ
อ่านี่
เขาก็จะแต่งหน้าแบบสไตล์เราใสๆนะเห็นไหมเออวัยแบบว่ายังดูแบบ
อืม อ๋อยังสาวๆอยู่เลยนะ เฮ้ยทำไมสาวๆก็แขนใหญ่เหมือนเดิม
แขนใหญ่ แขนใหญ่อยู่แล้ว แล้วยิ่งบางทีออกกล้องนะ แขนถ้าแบบไปอยู่ข้างๆกล้องนี่ยิ่งบวมมากเลยอ่า
อ่าเออ อืมอืมโอเค
อันนี้ค่ะ ก็จะเป็นเซตซีรีส์แบบนี้เป็นไง
อ่าเป็นไงคะ สวยไหมแม่แอนสวยไหมแต่ก่อนอ่าเม้นด้วยนะอืมเม้นบอกเลยนะอ่าดูพ่ออินสิ
สวยไหม อืม พ่ออินก็ผอมมาก
ผอมจังเลยเนาะตอนนั้นเนี่ยโอ้โห
ผอมมากตอนนั้นน้ำหนักห้าสิบห้าเองมั้ง
อ้อๆอยู่เลยอ่ะ
แต่ตอนนี้เจ็ดสิบแล้วอ่ะ
ไม่รู้ละ <laughs> เป็นไปตามวัยค่ะอ่า
อืม นี่ค่ะ
อื
นี่นะคะ
มโอ้นี่มีมีไปทะเลด้วยนะ
อันนี้ถ่ายริมทะเลด้วยน่ารักมากเลยคือชอบชุดชุดแต่งงานชุดนี้มากเลยนะ
อ่ามีถ่ายริมทะเลด้วย
ชุดมันแบบว่าลุ่งลิ่ง <laughs> ลุ่งลิ่ง
อืม ดูสบายสบาย อ่าดูสบายสบาย
อืม
โอ้นี่จะบอกนะถ่ายภาพนี้เสร็จนะโอ้โหเข่าพัง
<laughs> ข้อเสื่อมเลยค่ะ
ข้อเสื่อมเลยอ่านี่นี่น่ารักไหมคะ
อ่านี่มีแบบโมเมนต์วิ่งไล่กันอะไรอย่างงี้นะคะ
อ่า สมัยก่อนถ่ายรูปนะเขาถ่ายเป็นฟิล์มแหละรู้ป่ะ
ใช่ใช่ ไม่ได้เป็นดิจิตอลสมัยปัจจุบัน
อืมเขาไม่มีเป็นดิจิตอลนะคะ
อ่านี่ก็เนี่ยสวยงาม
เออ นี่มี มีเป็นเต็นท์ด้วย
ใช่ คือต้องบอกว่าช่างภาพเก่งเนาะ
อืมนี่อ่า
นี่ อันนี้ก็จะแบบสไตล์
เฮ้ยนี่มันเด็กสกอยนี่
น่ารักน่ารักหน่อยอืม
<laughs> เออน่ารักน่ารักหน่อยอ่ะ อืมอืมทำไปได้เนาะดูสิ
ทำไปได้ดูสิ
<laughs> อ่ะต่อเลยค่ะ
โอ้ยนี่พุงยังแฟบๆอยู่เลย
อ๋อยังพุงแวบๆเขมววะคะนะ
ทำแมวด้วย
นะ โอ้นี่อันนี้อันนี้นี่นี่นี่เจ็บเอวเลยค่ะอันนี้
<laughs>
<laughs> นี่อ่ะมี
น่ารักไหมน่ารักไหม
อืมน่ารักแล้วเนี่ยอืม
อ่าอันนี้อีกอันหนึ่งตายังตีมากอยู่เลยอ่ะสมัยก่อน
อ่า อ่า หน้าไม่เหมือนเลยเนาะ <laughs> อ่าไม่เหมือนเลยอ่ะ
เขาไม่แต่งตากันเยอะเนาะ อืม
อืมอ่ะดูไปเรื่อยๆนะอ่า
เรื่อยๆมีเขย่าเชคด้วยนะคะเป็นบาร์เทนเดอร์
อืม อืม
อ่า จะหมดแล้วอ่าหมดแล้วรูปสุดท้ายแล้วค่ะ
หมดแล้วเหรอคะ
ก็ทั้งหมดมีเท่านี้แหละแล้วก็จะมีเนี่ยรูปนี้ที่น้องๆอาจจะเห็นกันบ่อยๆเป็นรูปใหญ่
อ๋อนี่ทำไว้ในบ้านเลยเนาะอืมโอเค
ใช่ ก็เป็นอันจบรูปอันนี้เป็นพรีเวดดิ้งทั้งหมด
พรีเวดดิ้งก่อนอ่า มีรูปอะไรอีกคะ
มีรูปบรรยากาศ
วันแต่งงานเหรอ
ใช่ใช่
อ่าโอเค
บรรยากาศเล่มนี้จะเป็น
แต่งงานก็วันที่ยี่สิบห้านะคะ
ธันวาปีสองพันห้า
ธันวาค่ะ อืม
อันนี้ค่ะ คือด้วยความที่เราเป็นครอบครัวคนจีนแทๆเลยนะคะเชื้อสายจีนอากงอาม่านี่หนีสงครามโลกครั้งที่สอง
อื้ ม อืมนี่วันแต่งงาน
ถือเสื่อผืนหมอนใบมาอยู่เมืองไทยอะไรเงี้ยค่ะนี่ก็จะแบบเห็นไหมจีนมากเลย
อืม นี่วันแต่งงานอันนี้เป็นพ่อแม่ของ
อันนี้ป๊าป๊าหม่าม้าแม่แอ
ป๊าป๊ามาม่าของแม่แอนนะ
น นี่หม่าม้าพ่ออิน
อ่ามาม่าของพ่ออิน
อันนี้รวมครอบครัวนี้แบบน้องสาวน้องสาวแม่แอนเป็นฝาแฝด
อืม
อันนี้พี่ชายของแม่แอนพี่สะใภ้
อืม อืมอันนี้ครอบ อันนี้รวมพ่อแม่สองฝั่ง
ใช่ นี่รูปงานจริงก็จะแต่งหน้าแบบว่าเยอะหน่อย
เดินเข้าพิธี
ใช่ค่ะ อันนี้โอ้โห จำได้เลยประธานเยอะมากคุยกันยาวนานมาก
ประธานสามคน <laughs> อ่าอันนี้ก็เป็นเค้กแต่งงานอ่ะ
แขกฟังคำอวยพรแบบว่านานเลยอ่ะ อ่ะอันนี้เราก็ถ่ายกันเรื่อยๆนะคะ
เรียน
อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศรูปหน้างาน อันนี้แบบขอบคุณมีจุ๊บจุ๊บหอมแก้มกันเป็นธรรมเนียมเลย
อื ม
อันนี้ครอบครัวทั้งสองฝั่ง
ครอบครัวทั้งสองฝั่งพี่น้องทั้งสองฝั่งเลย
ใช่ค่ะ
อ่า
ครบครบ
ตอนนี้แก่กันหมดแล้ว
อันนี้แก๊งเพื่อนพ่ออิน
อ่านี่แก๊งเพื่อนเพื่อนจุฬา
เพื่อนพ่ออินหมดเลยนะคะเนี่ยเพื่อนจุฬา
อ่า อ่าอันนี้
อันนี้แก๊งเพื่อนแม่แอน
อ๋อทำไมเพื่อนเพื่อนแม่แอนน้อยกว่าเพื่อนพ่ออินเยอะเลยวะฮะ <laughs> อ่าไป
เออ นี่คนนี้คือใครเนี่ยทำไมจำหน้าไม่ได้ <laughs> จำหน้าไม่ได้ อ่านี่ตอนตัดเค้กแล้วค่ะ
อื มโอเคค่ะอ่ะ
อืม
ต่อ
แล้วก็ยังตัดเค้กอยู่นะคะพวงมาลัยล้นมาก
ล้นมาก
นั่งจับเค้กนี่เขาบอกว่าผู้หญิงนะคะเวลาตัดเค้กต้องกุมมือผู้ชายไว้จะได้มีอำนาจเหนือสามี
<laughs> อ่า
ต้องจับด้านนอกนะคะ
สับด้านนอกเลยนะคะ
ใช่ได้กุมอำนาจกุมเงินกุมบารมีจริง
แล้วแล้วแล้วได้จริงป่ะคะ แล้วได้จริงป่ะคะเออ
ทุกวันนี้พ่ออินนี่หงอเลยไม่ใช่
<laughs>
ไม่ใช่เรารักกันเราเท่าเทียมกัน
อ่านี่อ่าแล้วตายายคู่นี้คือใครคะ
นี่ อันนี้เป็นตุ๊กตาบนยอด
อ๋อ
บนยอดเค้กเขาก็จะเปรียบเสมือนว่า
หมายถึงว่าเราแก่ๆแล้วเราจะหัวล้านอย่างนี้เหรอคะ
<laughs> ผมขาวนี่ป๊าป๊าก็เริ่มขาวแล้วนะคะ
<laughs> โอเค อ่า อ่าไปค่ะ
อ่า
อ่าอันนี้โยนดอกไม้ค่ะ
ใช่ แล้วคนที่ได้คือใครรู้ไหมคะนี่ค่ะแม่สื่อค่ะ
อ๋อแม่ถือได้เหรอคะอ๋อ
แม่สื่อได้แม่สื่อท่ากระโดดนี่คามากแม่แอนจำได้
โอเคค่ะ เออ เอออย่าไปดินทาเขาค่ะค่ะ
<laughs>
อ่าจบไหมคะ
จบแล้วค่ะ
จบแล้วค่ะมีมีอีกเล่มไหมหรือว่าหมดแล้ว
นี่แบบ อีกเล่มเป็น
เป็นไรคะ ยังมีเหรอคะโอ้มีเล่มนะอ่า
นี่เล่มเล็กๆส่วนใหญ่จะเป็นรูปขาวดำ
อะไรคะเนี่ย เป็น รูปขาวดำ
นี่อันนี้บรรยากาศในงานคือตอนนั้นจำได้เลยว่าหาโรงแรมยากมากเลยด้วยความที่
อ๋อบรรยากาศในงาน แขกเยอะค่ะ
ครอบครัวเราทั้งสองฝั่งทำธุรกิจการค้ากันทั้งหมดนะคะนี่เป็นรูปแต่งงานนี่แต่ง
อ๋อนี่แต่งงานนะไอ้รูปตอนแต่งแต่งแต่งหน้าทำผมเจ้าสาวนะคะ
ใช่เราอำมาต่อเราก็เลยต้องหาโรงแรมที่ค่อนข้างใหญ่และสำคัญคือต้องเป็นโต๊ะจีน
อ๋อ จีนด้วยค่ะ
อืมก็เลยทำให้หาโรงแรมยากมากเลยสรุปเราแต่งที่โรงแรมแม่น้ำตรงถนนเจริญกรุง
อืม พ่อแม่นะคะ
รูปนี้จะเป็นซีรีส์ขาวดำทั้งหมด
อืมยิ่งขาวดำก็คลาสสิกนะคะ
อันนี้ประธานใช่ค่ะอันนี้ก็ประธาน
ประธานค่ะ
เป็นคนใหญ่คนโตทั้งหมดเลยนะ
อืม โอเคค่ะ
หมดแล
หมดแล้วเหรอ้คะโอเคสนุกไหมเอ่ยเม้นบอกด้วยนะ
วใช่ เป็นไงบ้าง
<laughs> โอเค
คือนานๆทีเราเอาออกมาดูอย่างนี้ก็ดีเหมือนกันนะทำให้เราระลึกความหลัง
อ่า <laughs> ครั้งยังสาวๆอยู่
ครั้งยังสาวๆครั้งยังวัยเยาว์กระเตาะกระแตะ <laughs> อ่ะวันนี้คิดว่าน่าจะสมบูรณ์เพียบพร้อมแล้ว
<laughs> อ่ะ อ่ะเดี๋ยววันพรุ่งนี้นะจะลงคลิปคลิปแต่งงานในโบสถ์อ่าคือต้องบอกก่อนเดี๋ยวไป เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีคลิปให้ดูทั้งทั้งช่วงแต่งงานเลยแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้คลิปวันแต่งงานจริงตรงนี้นะเดี๋ยวติดตามดูพรุ่งนี้เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังอีกทีนะอ่ะวันนี้
ใช่ ได้ ลากันไปก่อน
เม้นบอกด้วยนะว่ารู้สึกยังไง อ่าโอเคเดี๋ยวรออ่านนะบ๊ายบายค่ะ
ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบคลิปของเราอยู่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ
เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะ บ๊ายบาย